เริ่มนะคะ
เริ่มนะ ไปก่อน
อ่ะ
เอาโอเคนะคะ
พร้อมนะคะอ่ะพี่แบร์ค่ะความสยองภาคสองมันจะขนาดไหนคะ
มาแล้วครับ สยองกว่าเดิมแน่นอนครับ คือภาคแรกภาคแรกเนี่ยคิดว่าสยองแล้วนะครับคนดูรู้สึกกลัวมากๆแล้วแต่ผมว่าภาคนี้หนักกว่าเดิมอีกเพราะว่า มันมีบางอย่างที่ทำให้ผีชุดดำมันมีพลังหรือมีอิทธิฤทธิ์ที่มากขึ้นพร้อมที่จะมาจัดการกับ ทั้งความรู้สึกของคนในครอบครัวทั้งสร้าง อะไรบางอย่างเกิดขึ้นคือคือคือน่ากลัวมากๆภาคภาคสองนี้ครับ
พี่ยักษ์จะมาพร้อมความแค้นขนาดไหนคะ
คือจริงๆ ภาคสองก็ดำเนินด้วยความแค้นของยักษ์นะครับ เพราะว่าจากที่ ปิดท้ายธี่หยดภาคหนึ่งไปนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นู่นเจออีกอะไรเงี้ยภาคนี้ก็กลับมา เดินเรื่องด้วยความแค้นตามหาผีชุดดำหาเบาะแสทุกอย่างเพื่อที่จะหาไอ้ตัวผีชุดดำให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็มาเจออยู่ ว่ามันอยู่ที่ดงขโมก นะฮะแล้วก็เดินทางไปพร้อมกับมีทีมนักแสดงทีมใหม่นะครับผมที่ที่จะมาร่วมเดินทางไปในไปในดงขโมกด้วยกัน
เรียกว่าภาคนี้บู๊หนักเหมือนกัน
อย่างภาค
บูหนักครับบูเยอะบูหนัก บู กับผีด้วยบูกับ ซี จี ด้วยบูโอ้โห
อุป
ยากครับยากครั้งนี้
อุปกรณ์ปราบผีเยอะไหมคะภาคนี้
อุปกรณ์ปราบผีเยอะครับแต่ละคนมี item ของตัวเองครับ แต่ละคนมี item ของตัวเองแต่ละคนมีอาวุธนะฮะมีอาคมของตัวเองครับผมเหมือนกับว่าไประหว่างสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออ อ่า
ไปฝึกฝน
ทุกคนไปไปอัปเกรด skill กันมาแล้ว
ฝึกฝนมาก
อ่าไปฝึกฝนมา
อืม
อ่าภาคนี้แย้มแย้มที่ตายไปแล้วก็จะกลับมาด้วย
กลับมาแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แต่ว่ามาให้ทุกคนหายคิดถึงค่ะ
อืม พี่แป๊บค่ะถามถึงแบบความความเป็นภาคสองเนี่ยค่ะมันจะแบบมันจะมีความต่อเนื่องหรืออะไรยังไงกับภาคหนึ่งยังไงบ้างคะ
คนไม่ดูภาคแรกจะรู้เรื่องไหมหรือยังไง
เอ่อรู้รู้นะครับ
รู้ครับ
รู้
รู้มั้งรู้มั้ง
รู้ครับรู้ครับก็อยากให้ดู แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ดูภาคหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้ฉายวันนี้
ไอแม็กวันแรก
วันนี้วันที่สิบเก้าจนถึงถึงวันที่ยี่สิบห้าครับเรากำลังมาฉายใหม่ที่ ไอแม็กซ์ ก็
ของ
จริงๆมันก็เป็นเรื่องเรื่องต่อกันมาแล้วก็จะมีเรื่องที่เอ่อ เราได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมผีชุดดำในภาคแรก มีมีเรื่องราวที่ย้อนกลับไปถึงผีชุดดำแล้วก็ แต่ว่าส่วนใหญ่นี่มันคือ มันดูเอาความมันในภาคสองมันก็ ภาคภาคแรกก็ไม่ได้ภาคสองดูรู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับ
ครับก็คือมันมีมันมีเรื่องเกี่ยวพันกันแต่ว่ามันมีเรื่องต่อไปที่แบบอยากให้เข้าไปดูกันยังไม่อยาก spoil
อืมอย่างความยากลำบากของภาคนี้ติดตรงไหนไหมครับหรือว่ามีอะไรที่แบบอุปสรรค
เออยากครับยากหมดเลยเพราะว่าเรามีเรา คือความตั้งใจของผมแล้วก็ พี่คุยนะครับที่คุยกันแต่แรกว่า คือเราเก็บข้อมูลในในในการที่ได้จากภาคแรกมาว่าเอ๊ะคนดูก็อยากจะดูอะไรต่อเราก็คือเอาข้อมูลมา ส่วนใหญ่ก็อยากจะดูเรื่องว่าพี่ยักษ์จะไปยังไงต่อแล้วก็เรื่องราวเราก็อยากจะจัดให้ภาคสองเนี่ยมีความตั้งใจว่าอยากให้มันเป็นภาคแรกเราก็ตั้งตั้งใจไว้ว่าเราอยากจะเป็นเหมือนรถไฟเหาะ ผมคิดว่าภาคสองเนี่ยเราอยากจะให้มันตีลังกากว่าเก่า แล้วก็
อืม
จัดเต็มทุกทุกเราก็เลยมีทั้ง part ในเรื่องของในป่า แล้วก็เรื่องของในโรงแรมที่ที่เราคิดว่าในป่ามันก็จะได้บรรยากาศของป่าเรื่องของความ ความที่เป็นที่ที่แบบเสียงของป่าหรืออะไรต่างๆนานาอาถรรพ์ต่างๆนะครับแล้วก็ในในโรงแรมเราก็ได้เรื่องของความแคบเรื่องของความโค้งเรื่องของความโอเลในในโรงแรม
อืม
ก็เลยเราอยากให้ผู้ชมได้ได้ได้ดูบรรยากาศที่เราจัดความบันเทิงความน่ากลัวความสนุกความมันขึ้นไปอีก
อย่างซี
อยากให้พูดถึง
จีกับผีอันไหนอันไหนคือแบบว่าให้เตรียมสะพรึงมากกว่ากัน
ผีครับผีครับ ซี จี จริงๆแล้ว ซี จี เราเราทำเราเน้นเพื่อความที่ให้มันเหมือนสมจริงให้มันให้มันเหมือนความเราไม่ได้แบบมีมัน create อะไร ซี จี ที่มันไป เราทำให้มันเหมือนจริงให้สมจริงครับว่า เปอร์เซ็นต์ได้อยู่ที่ผีที่น่ากลัวกว่า เมื่อเราหนักมีการ makeup การพวกเอฟเฟกต์หน้ากองแล้วแต่ makeup พิเศษ ความยากมันก็เนี่ยครับทั้งในป่าเราก็ต้องต้องได้โอ้โหนักแสดงที่ที่มาช่วยกันแบบในป่าก็ถ่ายด้วยความโหดอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ที่ที่นักแสดงแต่ละคนก็เต็มที่มากครับ คือในโรงแรมก็ผมว่านักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ต้องบู๊ทุกคน แม้แต่น้องยี่เองนะครับก็มีความบู๊ อยากให้ไปดูกัน
อยากให้พูดถึงพัฒนาการของตัวละครจากภาคแรกถึงภาคสองแล้วแบบโตขึ้นหรือมีพัฒนาการยังไงบ้าง
อย่างครอบครัวเป็นยังไงบ้างพัฒนาการครอบครัว
อ่ะพี่ยักษ์ก่อนเริ่ม
มีบ้างมีบ้าง
เอ๊
เออ
ครับพัฒนาการตัวละครนะครับ ก็จริงๆมันเริ่มจากภาคหนึ่งจากคนที่เป็นเหยื่อแต่ภาคเนี้ย เราเปลี่ยนจากเป็นเหยื่อกลายเป็นผู้ล่าแล้วเป็น เป็นกลุ่มที่ตั้งรับขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนจะผ่านเรื่องเลวร้ายที่สามปีมาทุกคนจะไม่อ่อนแอก็ก็ที่ จะต่อสู้ต่อกัน แล้วก็ทุกคนมีการตั้งรับถึง ถึงเรารู้ว่า
หาจุดไม่ถูก
ศัตรูจะมายังไงเหมือนเหมือนเราตั้งรับแล้วเราต้องมาเจอกับบัวขาวอะครับ มันก็ยังโหดอยู่อะครับ
นะครับ
ให้น้องๆพูดถึง character ตัวเองของภาคนี้หน่อยเป็นไงบ้างคะพี่ยี่ยี่เริ่มที่ยี่ก่อน
อ่ะ เริ่มจากน้องคนเล็กก่อนลูกเป็นไงบ้างเราโตขึ้นสามปีผ่านไป
ก็มีพัฒนาการขึ้นค่ะ แล้วก็โตขึ้น แล้วก็เหมือนที่พี่เคยบอกเลยว่าเรา พร้อม
อ่า อ่าอันนั้นเริ่มมีคนบอกบทด้วยน่ารักขึ้นด้วย
น่ารักขึ้น
แต่เรื่องมันสยองนะลูก อย่าเพิ่ง
น่าน่าน่ากลัวขึ้นค่ะ ก็มีบู๊ด้วย
อ่ะ เราต้องบูมไหมคะลูก
เราเรา บูมีบูได้หรอ
เป็นยังไงบ้างที่เขาให้โจทย์ออกมาต้องบูมแค่ไหน
จริง
อืมพี่หวังดีทุกคนเลย น่าจะถาม
เป็นพายกระซิบมาก
ยากยากอยู่ค่ะ ไม่ไม่เคยไม่เคยบู๊ขนาดนี้
อ่า
จะมีมีมไหมคะภาคนี้จะมีมีมอีกไหม
มีอะไรนะ
มีมมีมมีมที่
มีมีมีมภาพจ
มีม
ภาพจำของเราอะ
น่าจะมีมีแน่นอน
อืมอย่างภาคนี้หนักใจกับพี่ๆคนไหนมากที่สุดครับในตระกูลเรา
พี่ยศ
ชี้หน้าเลยเหรอทำไมอ่ะเขาเป็นคนดีหรือว่ายังไง ยังไงพูดไปเลย
ให้พี่จูนอธิบาย
อ่ายังไงอ่ะหนักใจพี่ๆยังไงบ้างเออ
อะไรนะครับ
อ่ะพี่ยศพี่ยศเป็นยังไงภาคนี้
ภาคนี้เหรอครับก็หลังจากภาคที่แล้วเนาะเราเราเหมือนเราต้องระแวงตลอดเวลาว่าเออจะมีผีเนี่ยมันจะกลับมาทำร้ายครอบครัวเราอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ระวังตัวตลอดเวลาคนหวาดระแวงเนาะ
แล้วดูหน้าน้องเลย
เป็น panic
น้อง panic กันเนี่ย
น้อง panic แล้ว
เออ
ใช่ครับผมส่วนคนที่จะเจอหนักที่สุดก็น่าจะเป็นนี่
อย่า
อ่าเป็นยังไงบ้างอ่า
ใช่ก็สามปีต่อมาคือเหมือนจริง ๆ โยนเลยเหรอ เหมือนจริง ๆ ตัวหยาดเนี่ยเขาก็ยังคือเขาเห็นภาพที่น้องตายต่อหน้าเลยอะค่ะ เหมือนเขาก็ยังอยู่กับความรู้สึกนั้นอะมาตลอดระยะเวลาสามปีเขาก็เลยได้มาเจอกับอ่าประดิษฐ์ที่กำลังจะมีงานแต่งเกิดขึ้นอ่าแล้วคราวนี้ก็เหมือนประดิษฐ์อะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของหยาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอะตัวละครมันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันอยากจะหนีออกไปจากตรงนี้อะค่ะ แต่ว่าไปไม่ได้ แล้วมันก็ต้องหันกลับมาสู้บ้างแล้วอะค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ยอมเป็นตัวโดนแล้ว เพราะว่าภาคแรกเป็นตัวโดนมาก ใช่
แต่มีแฟนนี่
มีแฟนภาคนี้มีแฟน
พี่ยอดพี่ยอดเป็นยังไงเรื่องนี้
ครับผม
ของภาคนี้เป็นยังไงบ้างพี่ยอด
มีไม่ใช่ ครับก็ภาคนี้ก็ character เหมือนเดิมเป็นตัวมีเหมือนเดิมนะแต่ว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเราก็เตรียมพร้อมสู้กับผีแล้วนะฮะก็แบบว่าภาคนี้มีอุปกรณ์มีอาวุธใหม่ ๆ มาสู้กับผีมากขึ้นเรียกว่าอาวุธได้
ใช่สายมู
สายมูใช่ครับก็เป็นแบบว่า คือก็จะ create นะครับเอาอุปกรณ์ที่อยู่ณที่เกิดเหตุเอามาสู้กับผีนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นเรื่องราวที่แบบเป็นเกิดเอาความอัดอั้นตันใจที่แบบว่าตลอดสามปีอะมาลงกับผีชุดดำ
เป็นไงครับ
ตอนจบใน trailer เรามาก่อนยังเรายังอยู่ยังไงบ้าง
ก็ของคนอื่นนะคะก็มีโตขึ้นโหมีอะไรของหนูนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าความเป็นผีเนี่ยก็จะอัปเกรดขึ้นค่ะ รู้สึกว่าภาคนี้นะคะ ผีก็เก่งขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็กลับมาให้ทุกคนหายคิดถึงนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ทีมใหม่อันนักแสดงใหม่ที่เข้ามาแฟนเข้ามาเขาเข้ามาขยับเข้ามาลูก
ครับผม
เข้ามาแล้วเข้ามาขยับ
อะตอมครับอะตอมอะตอมครับอะตอม
จุดป่า
อะตอม
เชิญเลยครับแสดงใหม่ครับ ก็จากสามปีที่แล้วเรายังไม่ได้มา
เราไม่เกี่ยว
เราไม่มาเรายังมาไม่ถึง
อ๋อเรามาเรามาปีนี้
เรามาปีนี้ชีวิตตัวเองสามปีก่อน
ครับผมก็ผมเป็นเป็นหลานเป็นลูกครับเป็นลูก
เป็นหลาน
เป็นหลานเป็นหลาน
พี่
หลาน
แสดงหลายเรื่องฮะ
เป็นหลานครับเป็นหลานของอะตอฟนี่ก็เป็นหลาน
เป็นหลานเหมือนกันครับ
คนโตหลานคนเล็กครับ
ครับผม
เรื่องจะเป็นยังไง
แก๊งเราเป็นอะไรหมายถึงตระกูลเรา
เป็นมีมีตัวยออะตัวอะไรไม่ครับเป็นแก๊งแบบเหมือนผมก็ติดตาม อาต๊อบเนี่ยแหละครับไปไปล่า เพราะว่า พี่พี่แขกเขาก็พาแบร์มาเจออะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความแค้นกับผีชุดดำร่วมกันเรียกว่าศัตรูคนเดียวกันก็คือมิตรก็เลยไปด้วยกันเลยครับ
ก็คือเป็นแก๊งล่าท้าผี
ใช่ครับเป็นแก๊งล่าปอบเดินทางเข้าไปในดงขโมดครับ
แฟงเป็น
ก็คือเป็นเป็นหลานของอาอาลือชัยนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นเป็นเด็กที่จบมาจากนักเรียนนอกครับ แล้วแบบอยากมารู้ว่าเออผีปอบเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าก็เลยติดตามอาลือชัยเข้าไปในป่าด้วยครับ
ทางนี้กลุ่มบูสนั่นไหมครับ บูแหลก
ทางนี้
สนั่นครับเป็นลั่นป่าเลยครับ
เล่นบูใช่ไหมครับ
ลั่นป่า
รู้ใช่ครับพี่
เรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ลั่นป่า ก็แบบมีมีถืออาวงอาวุธอะไรกันก็ในแก๊งนั้นเขามีอาวุธแก๊งนี้ก็มีอาวุธเหมือนกันครับ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วฝั่งนู้นก็คือเป็นหัวหน้าแก๊ง
ใช่ครับ
ใช่
มีลูกน้องสองตัว
เออ
สองตัวสองตัว คนนึงเป็นคนดีคนนึงเป็นคนไม่ค่อยดีฮะ
เฮ้ยผมผมดีครับ
ทางนี้
อันนี้อันนี้ไม่ดี
ก็ไม่มีอะไรมากครับ เรามีปมเนาะ ปมที่เราค้างคาอยู่ในใจว่า ที่ป่าขโมดเนี่ยมันมีเรื่องวุ่นวายกับกับครอบครัวตระกูลเรา
ครับ
ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ก็เลยไปตามล้างแค้น ไม่มีอะไรมากครับนอกจากว่า กลัวความสูง
ครับ
กลัวความสูงครับผีไม่กลัวกลัวความสูง
ทั้งเรื่องก็กลัวผีแล้วกลัวความสูง
ครับผม
เหมือนเหมือนว่าอ่าตอนถ่ายกันนะครับ เราต้องขึ้นไปอยู่บนห้างแล้วห้างแบบสูงมากประมาณ
เป็นข้างบน
ประมาณแปดเมตรได้ไหมครับพี่ครับ
โดยประมาณ
โดยประมาณ
ต้องขึ้นต้นไม้เป็นใช่ไหมในที่
ต้นไม้เลยครับ
ปีนแบบขึ้นต้นไม้จริง ๆ เลยบนห้างเลยครับใช่
แล้วก็อยู่กันผมว่าน่าจะมีครึ่งวันได้
ใช่
ข้างบนนั้นนะครับ
เห็นว่าเห็นว่าวันนี้มีผีชุดดำมาด้วยเหรอ
ครับ
นี่ครับ
สวย
ผีดำสวยฮะสวย
ตัวละครลับแล้วลูก
ผีชุดดำ
ผ่านมาสามปีเติบโตยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างเขาตามล่าเรามาสามปีแล้ว
ก็สบายดีค่ะ ดีดีใจที่เขามาตามหาเราอีกครั้งหนึ่ง ใช่แปลว่าเขารักเรามาก
เป็นไงบ้างเอาเรื่องการแต่งหน้าเอฟเฟกต์นี้มันลำบากกับเรายังไงบ้าง
ก็ประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมง ภาคเนี้ยเขาเขาอยู่กับเราได้ ภาคหนึ่งไม่ได้ เราต้องอยู่ห่างๆกันเขาเห็นแล้วเขากลัว
หมายถึงว่าในตอนถ่ายทำ
ระหว่างถ่ายทำหรืออยู่ ตอนช่วงพักเบรกอะไรเงี้ย อยู่ไม่ได้คนเนี้ยกลัวกลัวจริงๆกลัวแบบจริง
อันนี้คือกลัวผีผีชุดดำหรือว่ากลัวพี่ กลัวพี่
นี่ก็ยังกลัวอยู่หรือเปล่า
ก็ผีชุดด
เออทำไมถึงทำไมถึงกลัวเขาว่าลูก
ำคือเอฟเฟกต์ไอ้ที่แต่งหน้าน่ากลัว
อ่า
ตอนนี้กล้าสบตาเขาไหมคะ
ไม่กล้า
เขายังไม่ได้แต่งค่ะลูก
ยังไม่ได้แต่ง
เออเออเออ แสดงว่าก็คือไม่มี stand-in คือเราเล่นเองหมด
เล่นเองหมด
เล่นเองค่ะฉากที่เป็นฉากบู๊กับคุณแบร์นะเราเล่นเองทุกอัน เป็น love scene ค่ะเป็น love scene
อันนี้
จริงเหรอ
อันนี้ขายเลยขาย love scene เลย
ขอขอเป็นทีมผีบ้างนะคะ เมื่อกี้คุณยักษ์เขาบอกว่าเราน่ากลัวขึ้นน่ะ เราก็อยากจะบอกว่ามันก็น่ากลัวขึ้น
เขาโหดมากหรือว่ายังไง
ก็โหดเหมือนกันค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นนางเอกเรื่องนี้
ใช่ใช่เป็นนางเอกใช่
แต่ก็สุดท้าย
หมอลาผู้กำกับก่อน
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ถึงตัวกันครับเรื่องนี้
อ๋อสิทธิส่วนตัวค่ะ
ด้วยความที่ความที่เขามาตามล่าเราแก๊งล่าผีเรากลัวใครมากที่สุด
ไม่กลัวค่ะ
ชอบชอบ
ชอบทำไมชอบความรุนแรงเหรอ
ชอบชอบค่ะ ทุกอย่างเก่งจริงก็หากันให้เจอ
เออเป็นยังไงเป็นไงบ้างแบบเพราะว่าต้องเอฟเฟกต์ด้วยแล้วต้องบูด้วยมันหนักสำหรับเราไหม
มันเขาเรียกอะไรอ่ะเราเราเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เรามีความสุขดี แล้วก็เข้ากับคุณแบร์ก็มีความสุขเหมือนกัน
เป็นเป็นกำไรตอนแสดง
ค่ะอะไรนะคะ
กำไรในการแสดง
ในการแสดง
อะไรนะคะ
กำไร
ไหมคะในการแสดง
เป็นกำไรในการแสดงเพราะเราได้ร่วมมือเอ่อร่วมร่วมงานกับเอ่อนักแสดงมืออาชีพร่วมกับมืออาชีพถือเป็นกำไรชีวิตค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปคำตอบที่สองเมื่อกี้มี love scene จริงไหม
อ่า love scene จริงไหมเดี๋ยวต้องถามทางฝั่งยักษ์ว่ามันมันเป็น love scene แบบ บี ดี เอส เอ็ม อะค่ะ
มีแต่เสียงเหรอ
อ่ะยังไงนะเด็กอธิบาย
แล้วเด็กมาเลยค่ะยังไงคะ
มันมาแต่เสียง
ความรุนแรง
มันยังไงบ้าง
ต้องไปดูต้องไปดู
ต้องดูดีกว่า
เออ
เป็น love scene
ดูอะไรครับดูอะไรครับ
ซีซี
ในเรื่อง
มีมี
จะมีจะมีซีน
จกตับ
ไอ้
เอา
มีใช้ลิ้นมีใช้ลิ้นมีจกตับกัน
สุดกระชากลากถู
love scene ดูเดือดเหรอ
ดูเดือดนิดนึง
มีหน้าปิดหู
เด็ดอ่ะเอามาฝาก
เด็กฝากหน่อยฝากหน่อยเรื่องนี้
เพราะว่าเรื่องนี้เหมือนว่ารีบถ่ายด้วยใช่ไหมถ่ายแต่ต้นปีป่ะ
ใช่ครับใช่
เออแล้วเป็นยังไงมาฝากจะได้ดูวันไหนหรือว่ายังไงความน่ากลัว
วันนี้ก็นี่ครับเรายกทีมงานนักแสดงครับจากธี่หยดสองครับผมมาการันตีความหลอนความสนุกความมันนะครับกับธี่หยดสองครับ สิบ ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์รับรองว่าที่รอคอยมาช่วงประมาณปีกว่าถึงใจแน่นอนครับคนดูจะได้รู้สึกฟินและเต็มอิ่มนะครับกับสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับรับรองว่าสนุกมาก
จะทะลุหลายร้อยล้านเหมือนภาคแรกไหม
ไม่พวกเราครับในฐานะแสดงเราไม่ได้คาดหวังรายได้ครับผมผมคาดหวังอยู่คาดหวังครับคาดหวังแต่ว่าเราเชื่อว่ารายได้น่าจะเป็นผลผลพวงมาจากความสุขแล้วก็ความสุขที่คนดูจะได้รับนะครับผมนั่นเป็นเมนหลักที่เราต้องการจะให้คนดูได้รับ
สิบตุลาโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านก็ได้ครับ
ไอ insert เลย
ร้านก็ได้ครับ
อย่าเพิ่งลงได้อย่าเพิ่งลง
insert ก่อน
ขยับเข้ามา insert ครับ
ทุกคน
ไอ insert ก่อนมองตรงกลาง